สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายมานิต ศรีวงศ์ราช สหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน Work Life Balance
ตามแผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคล กรมส่งเสริมสหกรณ์มิติที่ 5 เรื่องคุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการและบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดี ระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดเป็นนโยบายในการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการวางแผนการดำเนินกิจกรรม พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน ปิดประกาศ และแจ้งเวียนให้บุคลากรรับทราบ มีการตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตการทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีการดำเนินการตามแผน และมีการตรวจสอบผลการดำเนินงาน ซึ่งมีแบบตรวจประเมินหน่วยงานตนเอง โดยมีคณะทำงานของหน่วยงานตามคำสั่งแต่งตั้งทำหน้าที่ตรวจประเมินหน่วยงานครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เกณฑ์สะอาด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการบริเวณอาคารสำนักงาน มีการกำหนดแบ่งพื้นที่ และกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน บริเวณทางเดิน ห้องทำงาน และบริเวณด้านนอกอาคารสำนักงาน ให้มีความสะอาดเรียบร้อย มีการจัดเก็บเอกสารและอุปกรณ์การปฏิบัติงานอย่างเป็นระเบียบ สะดวกต่อการใช้งาน ตู้และชั้นเก็บเอกสาร มีการระบุชื่อแฟ้ม ลำดับเลขที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้มในชั้นตู้เก็บเอกสาร จัดเป็นหมวดหมู่ และมีความสะอาด ไม่มีฝุ่นละออง มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบตู้เอกสาร เครื่องโทรศัพท์ เครื่องโทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน และมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เครื่องคอมพิวเตอร์ มีการจัดอุปกรณ์เป็นระเบียบ จัดเก็บสายอย่างเรียบร้อย ถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งาน และมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ห้องน้ำ ห้องส้วม มีความสะอาด ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ มีสภาพพร้อมใช้งาน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ระบายอากาศได้อย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรม 5 ส หรือ Big Cleaning Day โดยนำกิจกรรม 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย โดยมีการดำเนินกิจกรรม 2 ครั้ง มีภาพก่อนและหลังทำ เกณฑ์ปลอดภัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการจัดทำแผนซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัยให้แก่บุคลากรในสำนักงาน ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิด มีเลขกำกับหลอดไฟฟ้า และแผงสวิตช์ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ สถานที่จอดรถ จัดให้มีที่จอดรถจักรยานยนต์ รถยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีป้ายกำกับจุดจอด และมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เกณฑ์สิ่งแวดล้อม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการจัดให้มีการจัดการด้านขยะมูลฝอย แยกแยะอย่างเหมาะสม อาคารสำนักงานมีแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคารอย่างเพียงพอ หลอดไฟอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ไม่ชำรุดเสียหาย มีแสงสว่างเพียงพอในการทำงาน ถนนทางเข้าออกสำนักงาน มีการกำหนดป้ายบอกทางเข้าออก และมีลูกศรบนพื้น บอกเส้นทางอย่างชัดเจน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรและผู้มาใช้บริการ และมีการจัดภูมิทัศน์ไว้อย่างสวยงาม เกณฑ์มีสุขนิสัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดทำกระดานความรู้และข้อมูลด้านสุขภาพอนามัย มีตู้ยาสามัญประจำบ้านสามารถใช้งานได้ทันเวลา มีการเสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด บนโต๊ะทำงานจัดวางเอกสารเป็นระเบียบ มีอุปกรณ์ทำงานบนโต๊ะทำงานเท่าที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน โต๊ะทำงานมีความสะอาดเรียบร้อย ซึ่งจากการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตการทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร ทำให้องค์กรน่าอยู่ บุคลากรมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีความพร้อมในการทำงาน เกิดความร่วมมือและความสามัคคีในองค์กร
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ